ฝนตก ปิดไฟมาแล้วเข้าไปในห้องฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกซ้ำนี่แหละ บ่พอเป็นหยังดอกตกซ้ำนี่ละนี่ พอถนนเปียกนี่ละ เบิ่งเอาโลดซ้ำนี่ละ นี่เท่านี้ละฝนตกนะ ฟ้าฮ้องมาดึงตึงตังอยู่ตกทางทะเลแห้ง มันอากาศน้องเช้านี่มืดหมดเด้ ทางทะเลมืด ในบ้านก็น้ำตกก็พอสิได้ล้างหลังคาย้อนเด้ ตกมาบ่พอสิได้ล้างหลังคานะ ซ้ำนี่แหละ ตกก็ได้ หยุดแล้วดิ ตกมาเฮ็ดงานยากตัว มาเฮ็ดงานยาก ซ้ำนี่แหละ ฟ้าฮ้องมาดึงตึงตังอยู่ ฝนตกฟ้าฮ้องลวง ตกล่าแล้วสั่งล่าแล้ว เคยมีฝนน้ำเขาดอก เขาก็สิได้ยินเสียงฟ้าฮ้องนี่ละ ซ้ำนี่แหละ ประเทศนี้ว่ามีฝนดอก หยุดแล้ว ตกซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย แต่มันมืดอยู่ดิ มื้อนี้อาจสิตก เอาซ้ำนี่ละโอเค